อ่าครับขอกล่าวสวัสดีด้วยเลยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับแต่วันนี้ก็จะมานำแนะนำ Deck Performapal ครับซึ่งเป็น Deck แบบแปลกๆหน่อยนะอ่าทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนั่นคือมีตัวประหลาดประหลาดมาสองตัว <laughs> โดยก็คือวิธีการของผมก็คืออย่างนี้นะก็เป็น Performapal เพราะว่าผมไม่ได้ Odd Eye นะอืมสุ่มไม่ได้ Odd Eye แล้วก็ขี้เกียจเปิดแล้ว เพราะว่ามันกลัวเพชรหมด <laughs> ก็เลยไปเปิดบล็อกเล็ก แล้วเปิดบล็อกเล็กนะเสือกได้ Odd Eye Beast Eye มาแล้วก็ Rune Eye แต่เปิดบล็อกใหญ่ไม่ได้ Odd Eye ดูดูเนี่ยผมไม่ได้ตัวเนี้ยเออก็ช่างมันแล้วอะไรเลยมาจาก deck Performapal deck ละครสัตว์เล่นดู เพราะว่ามันด้วยบล็อกล่าสุดของ Armageddon มันมีตัวหนึ่งมา นั่นคือ Performapal Gatling Go นะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร เอ้ยไม่ใช่ตัวละครนั่นแหละเป็นการ์ดที่ดีมากเลยครับ อ่าโดยการไม่โดยใช้ Performapal หนึ่งตัวกับเลเวลห้าธาตุมืดหรือสูงกว่าหนึ่งตัวในการเป็นวัตถุดิบในการเรียกลงมา ก็คือตัวสองตัวนี้ครับ มันเป็นธาตุมืดผมเลยเอามาใส่ดู แล้วพอคิดคิดไปคิดมา เอ้ยสองตัวนี้มันก็มีประโยชน์ดีนะท่าน เออ โดยมาเริ่มใบแรกดีกว่า โดยตัวนี้เป็น monster ธาตุมืดหกดาวนะ โดยใบแรกที่ผมใส่มาตัวนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกก็คือเมื่อเชิญแบบสังเวย คือต้องสังเวยนะครับถึงถึงใช้เอฟเฟกได้ ให้เลือกการ์ดหนึ่งใบบน field รีมูฟการ์ดใบนั้นออกนอกเกมได้ แต่ถ้าการ์ดที่รีมูฟเป็น monster ธาตุมืดจะยิง life ไฟห้าร้อยอืม ลงคือ Pendulum เสร็จแล้วสังเวยเรียกมาก็ได้ไง แล้วก็ยิงการ์ดได้หนึ่งใบถือว่าดี ส่วนใบที่สองก็คือเป็น Red Eye Demon Lightning เนอะอ่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเอฟเฟกคือมันถือว่าเป็นมอนมันเป็น monster Gemini อะครับไอพวก Gemini คือมันต้องตอนแรกมันจะเป็น monster ปกติเว้ยต้องลบอีกรอบถึงจะเป็น monster เอฟเฟกอ่าเอฟเฟกของการนี้ก็คือตอนแรกถือเป็น monster ปกติใช่ไหมต้องอัญเชิญซ้ำอีกรอบถึงจะเป็นเอฟเฟกการ์ดนะพออัญเชิญซ้ำเสร็จปุ๊บเอฟเฟกก็คือ turn ละครั้งให้ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวที่มีพลังป้องกันต่ำกว่าพลังโจมตีการ์ดนี้ ก็คือ monster ที่พลังป้องกันต่ำกว่าสองพันห้าร้อยครับจะตายหมดเลยอ่าถือว่าดีนะครับ อืม โอเคนะต่อมาก็เป็นพวก Performapal เริ่มจาก อ่ากองกาโต้เออลักษณะของการ์ดใบนี้คือเป็นสเกลสองครับ เหตุผลเดียวที่ใส่มาเลยครับ คือเป็นสเกลสองส่วนเอฟเฟกก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ เอฟเฟกแรกก็คือตรง Pendulum คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีโดยตรงใส่เรา สามารถทำให้ Battle Damage กลายเป็นศูนย์ได้เอฟเฟกนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ อ่า กลายเป็นศูนย์ใน turn หนึ่งเอ้ย turn ละครั้งนะ ส่วนเอฟเฟกตรงนี้ก็คือ turn ละครั้ง อืม อะไรนะ เมื่อ monster ที่ควบคุมอยู่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีทำให้ความเสียหายกลายเป็นศูนย์อ๋อ อืมทำให้ความเสียหายที่เกิดจาก monster ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเข้ามาจะกลายเป็นศูนย์ได้หนึ่งครั้ง อ๋อ you take you take no battle damage โอเคนั่นก็เป็นเอฟเฟกไว้ป้องกันตัวเฉยๆไม่ได้ใช้ ถ้ามา purple อะไร Fecund Donkey อ่า เมื่อการนี้ normal หรือ special summon สำเร็จ ให้ส่ง Performapal จาก deck ลงสุสานหนึ่งใบ ยกเว้นตัวมันเองนะครับ แต่ถ้าหากว่า field เราอ่ะมี Pendulum Zone สองตัวนะ คือมีในการ์ด Pendulum Zone เรามีสองใบอ่ะเจ้าการ์ดใบนั้นขึ้นมือแทนอ่ะก็เหมือน search ของฟรีครับตัวนี้ อ่า ตอนแรกผมก็งงงๆอยู่ อ๋อ เข้าใจแล้ว ต่อไปเป็น Silver Crow นะ เป็นหมาป่าไม่มีอะไร ก็ตรง Pendulum ก็บวกสามร้อยให้ Performapal อีกเอฟเฟกคือเมื่อตี Performapal ทุกตัวบวกสามร้อยจนจบ Battle Phase ประมาณนี้ แล้วก็ตัวทำวิทนี่ก็เอาดีครับ ดีอยู่อย่างเดียวคือเอฟเฟกตรงนี้คือสามารถสั่งเวยการ์ดใบนี้เพื่อเอาฟิวชั่นจาก deck ขึ้นมือได้ อ่า จาก deck ถึงสุสานขึ้นมือได้เลยนะ เอาไว้หาฟิวชั่นนะครับ เพื่อเรียกตัวนี้ได้ อืม if if อีเอฟเฟกตรง Pendulum Zone ก็คือ turn ละครั้งให้เชิญ fusion summon โดยใช้วัตถุดิบบนสนามเราอะครับ เป็นการฟิวชั่นแทน อ่า ต้องบนสนามเท่านั้นนะ ฟิวชั่นเราต้องใช้การ์ดฟิวชั่นครับ ถือว่าดีอยู่ ก็เป็นพี่หมีแล้วนะ King Bear เป็นสเกลเจ็ดนะนะครับ หลักๆคือผมอยากได้สเกลเจ็ดครับ มันจะได้เลขเลเวลหกลงมาได้ อืม เอฟเฟกต์ turn ละครั้ง เอฟเฟกต์ตรง Pendulum นะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ turn ละครั้งในใน turn ที่เราเอาการ์ดไปเนี่ยเซตลง Pendulum Zone นะครับ ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวแหละ end phase เราอ่าสามารถทำลายการ์ดไปได้ และเอา monster level เจ็ดหรือสูงกว่าที่หงายในสุสานหรือที่หงายหน้า extra deck เราขึ้นมือได้ครับ อืมเอาไว้หยิบของเนอะ E F E F คือ การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายจากเวทกับดัก แล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยตามจำนวน Performapal ที่หงายหน้าบนสนามเราใน Battle Phase เท่านั้นนะ อ่า ก็สามใบสามร้อยสองพันห้าครับประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ใส่มาเพราะเป็นไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ เป็นสเกลสามก็พอใช้ได้นะ turn ละครั้ง อ่า เมื่อ monster Performapal ทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้จะยิง life ฝั่งตรงข้ามห้าร้อยอีเอฟคือถ้าการ์ดนี้ normal หรือ special summon สำเร็จ ใน turn นี้ Performapal ทุกใบที่หงายหน้าตอนนั้นนะจะบวกสองร้อยจนจบ turn อ่าเอามาปั๊มพลังได้ด้วยนะ แล้วเป็นสเกลสามต่อมาเป็นตัวอีกตัวนึงคือสเกลสองเอามาใส่แทนตัวนี้ใบหนึ่งเพราะผมเพราะผมมีแค่สองใบยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากใส่เยอะเลยไงตัวเนี้ย อ่า อันนี้เอฟเฟกก็พอดีดีพอใช้ได้อยู่ครับ เอาเอฟเฟกล่างก่อนนะ อ่า เมื่อการไม่ได้ถูกทำลายจากการต่อสู้และลงสุสานเอ้ยไม่ไม่ต้องลงสุสานครับ ให้ถูกทำลายจากการต่อสู้พอ ขอโทษครับ อ่าอ่านผิด แล้วก็ you can คุณสามารถทำให้ monster ที่ทำลายตัวเนี้ยพลังโจมตีลดลงแปดร้อยอ่า คือตัวไหนมาตีตัวเนี้ยตายอ่ะพลังโจมตีจะลดลงแปดร้อยอืม ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นสเกลสองนะ อ่า ส่วนเอฟเฟกต์ตัว Pendulum ก็คือ turn ละครั้งใน main phase เรา อืม อะไรนะ ให้เลือก monster แล้วหนึ่งตัว คุณสามารถเลือก monster ที่เราควบคุมหนึ่งใบ และ monster ฝั่งตรงข้ามทุกตัวพลังป้องกันจะลดลงแปดร้อยจนจบ turn แล้ว monster ที่เราเลือกไว้อะเวลาตี monster ป้องกันอะจะตีทะลุเกราะอืมเอาพลังโจมตีทะลุกันมาหักลบกันแล้วยิงเข้า life ฝั่งตรงข้าม อ่า เป็นเอฟเฟกต์ตีทะลุป้องกันนะ ส่วนนี้การ์ดฟิวชั่นนะ แล้วก็กับดักเพียงใบเดียวคือ Trap Hole ในสุสานเราไม่มีการ์ดกับดัก เปิดการ์ดใบนี้ทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้สองใบ เอ้ยของใครก็ได้ต้องรวมไปได้สองตัวนะสองตัวเท่านั้น อ่า ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ Rune Eye Pendulum นะ อืม วิธีเรียกก็คือ Odd Eye Pendulum ก็คือผมไม่มีนะ Odd Eye Pendulum อ่ะ คือตัวนี้ ตัวนี้นะ Odd Eye Pendulum กับเผ่าจอมเวทหนึ่งตัวในการฟิวชั่นลงมาแต่ถ้าวัตถุดิบของการเป็นที่ใช้อ่ะไอเผ่าจอมเวทเป็น monster Pendulum อะครับตอนลงการนี้ใน turn เนี้ยการนี้จะรับผลเอฟเฟกต์การ์ดฝ่ายตรงข้าม ต้องเป็น Pendulum นะไอเผ่าจอมเวทที่ใช้ฟิลอ่ะอ่ามันจะไม่รับผลเอฟเฟกต์ของการ์ด แล้วก็ถ้า monster เผ่าจอมเวทเราเป็นเลเวลสี่หรือต่ำกว่า การนี้จะโจมตีได้สองครั้งแต่ถ้าเป็นเวลห้าขึ้นไปจะตีได้สามครั้งอ่า triple attack นั่นเองถือว่าดีอยู่ แล้วก็ครับนี่ตัวเด็กตัวเด็กของวันนี้เลยครับที่ผมแนะนำ อ่า Performapal Gatling Go อ่าแล้วมาเอามา Go ไหม <laughs> เอามากูใช่ไหม <laughs> ผมผมเรียก Go ไปแล้วอ่าช่างมัน อ่าใช้ Performapal กับเลเวลห้าธาตุมืดขึ้นไป เรียกว่าธาตุมืดขึ้นไปใน deck ผมมีแค่สามใบครับหนึ่งมีตัวนี้สองตัวแล้วตัวนี้เป็นสามแล้วก็รวมออสไอด้วยก็จะเป็นสี่ตัวนะอ่า นี่ออสไอเป็นธาตุมืดด้วยสี่แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะอันนี้ก็นับเป็นห้าใบเออนับผิดเป็นห้าตัว เออเอฟเฟกต์ของการนี้เมื่อลงสนามสำเร็จให้ยิง life ฝั่งให้ยิง life ฝั่งตรงข้ามหนึ่งร้อยต่อจำนวนการ์ดบนสนามทั้งหมดคือเอามารวมกันครับถ้ามีห้าใบยิงห้าร้อย สิบใบยิงหนึ่งพันประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าใช้ Pendulum เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นนะครับไอพวกมอน Pendulum อ่ะ อ่า จะสามารถทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งตัวและเอาพลังโจมตีครึ่งหนึ่งอ่ะเข้า life ฝั่งตรงข้ามอืมถือว่าดีนะครับ นี่แหละคือตัวเด็กของการ์ดใบนี้แล้วพลังโจมตีสองพันเก้าร้อย defense เก้าร้อยอืมสองพันเก้าถือว่าผมให้ประมาณโอเคนะอืม แล้วอีกสามใบเป็นเอ็กซีพื้นฐานนะอ่าก็เป็น rank หกตัวนี้นะเป็นตัวมังกรเอาไว้ดีดฝ่ายตรงข้ามขึ้นมือได้ ถอดวัตถุดิบหนึ่งใบเอาการ์ดบนสนามฝ่ายตรงข้ามเอ้ยต้องมัน monster ด้วย monster นะในสนามหรือสุสานขึ้นมือได้อืม ส่วนแมงมุมก็เลเวลสี่สองตัวนะเอฟเฟกต์คือทอดหนึ่งรีมูฟ monster ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวออกนอกเกม แต่ถ้าจบการต่อสู้ที่การที่โจมตีจะเพิ่มพลังขึ้นสามร้อยทุกครั้งที่มันตีเสร็จอะนะอืมตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ อ่าที่จริงก็ไม่ต้องใช้ก็ได้พวกนี้แล้วหลักคือตัว Gatling ครับ Gatling จะเป็นสุดอืม ส่วน skill นี่ที่ผมเอาเนี้ยมาผมก็ เอาไปเถอะไม่รู้จะเอาอะไรแล้วไงจะเอาไอ้นี่มาก็แปลกๆนะไอ้ Carnivore อะไรนะเพิ่มหนึ่งร้อยต่อ Performapal อ่ะอืมผมเลยเอานี่ก็ได้เพื่อออสไอมันจะมีประโยชน์ไงอืมเพื่อนะเพื่อเฉย ก็มานี้แนะนำ deck คร่าวๆนะอืมก็มัน deck แปลกๆนะตามสไตล์ผม <laughs> อ่าผมตั้งชื่อด้วย อ่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี deck อะไรไม่รู้นะ อืม จะได้จดจำคลิปนี้ไปตลอดกาล เรียบร้อย <laughs> Deck อะไรไม่รู้เสร็จแล้ว อ่ะก็มานี้เนาะงั้นก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่า deck นี้จะ โหดขนาดไหน <laughs> ก็คงไม่ไหวแล้วนะอืมอาจจะไม่ไหวก็ได้ไปไปรับชมเลยดีกว่า ก็โดยมาเริ่มดูจาก replay ก่อนเลยแล้วกัน ก็ผม save ไว้สองอันแล้วนะ อืม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบทำหลายคลิป จะได้จบไวๆด้วย อืม มารอบแรกอันนี้ นี่ผมเจอ deck ไคบะเลยนะ อืม เป็นตัวตัวเต็งเลย อันนี้รอบสองนี่ผมเข้าผิด ไม่เป็นไร นี่ฝ่ายตรงข้ามชนะแรงขึ้นนะ ผมเลยต้องสกัดดาวรุ่งซะหน่อย อืม Ultimate Dragon นะ ตอนนี้โชคดีนะ ออสไอขึ้นด้วย ทั้งที่แบบทั้ง deck มีใบเดียว อันนี้ผมก็วัดใจไปนะ อืมเซตออสไอไป ไม่ทำอะไรเลย รอมาลุ้น turn ต่อไป อีกฝ่ายมีโอกาส โอ ที เค ผมได้นะ ถ้าเขามือขึ้นอะไรพวกเนี้ย แต่เขาเป็นแบบสายเคาน์เตอร์นะ จังหวะแบบนี้รู้เลย อันนี้ผมก็วัดใจอีก turn นะ ขอจบ turn ก่อน การ์ดมันยังไม่ค่อยครบ อ่ะ ตรงเนี้ยผมรู้เลย ตรงเนี้ยเขาเล่นพลาดครับ ที่จริงเขาควรใช้ตัวเนี้ยเรียกบูอายมา อืม เขาเล่นพลาดนะ เขาลงมาสามตัวอย่างเงี้ยผมเลยรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่บูอายไม่ใช่ไข่อะไรพวกนี้เลย ก็ถือว่าเขาเล่นพลาดเอง เราก็ช่วยไม่ได้นะ ก็ถือโอกาสของเรานะ พอเขา turn ผมก็จั่วการ์ดขึ้นมา จากนั้นผมก็ใช้ skill หนึ่งกับ skill แปดนะ เซตลงมา แล้วก็ใช้เรียกพินุรับลงมา ลงมาสามตัวเลยนะ ไอ้พวกเนี่ยผมลงมาหมดเลยตัวใหญ่ ตอนนี้ผมได้เปิดตัวตัวละครใหม่ของผมเลยสามตัว เอฟเฟกต์ลงมาซ้ำอีกรอบ ทำลาย monster ทุกตัว อืม ประมาณนี้นะ แล้วก็ตีเข้า life ที่ฝ่ายมีมอนเคาน์เตอร์เกตจังหวะนี้ตีเข้าไปอีก แล้วก็เอาออสไอปิด พออาร์ตีออสไอตีก็ใช้ skill พวกนี้ทำให้ฝ่ายใช้การกับดักไม่ได้ อืม ก็จบเกมนะ ตานี้ไม่มีอะไรนะ ทุกคนดูก็น่าจะเข้าใจละ เพราะฝ่ายตรงข้ามแบบเล่นพลาดเยอะด้วยมั้ง ประมาณนี้แหละ ต่อมาก็อันนี้นะ ผม save ไว้แค่สองอันแล้ว อันนี้น่าจะง่ายเหมือนกัน ถ้าจะไม่ผิดนะ เพราะตอน replay ผมเจอ อันนี้เจอยูกินะ อันนี้ก็วัดใจเหมือนกัน ถ้าผมจะไม่ผิด ที่ไฟมัน deck แบบ ไฟแบบมือใหม่นะ อืม ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ผมได้เริ่มก่อนผมจบ turn เลยนะ อ่า อันนี้อีไฟใช้นี่นะ แต่มี Dark Magic Cycle ไฟของข้าไม่ลงอะไรเลย ไม่มอบอะไรเลย ก็คือตาผมนะครับ จั่วได้ไอ้นี่พอดี พี่หมีพอดีก็ชนะเลย ที่จริงผมเรียกแกลลิงมาก็ได้นะ อ่า แต่ถ้าเรียกแกลลิงมาพลังมันจะไม่พอไง ที่จริงเรียกแกลลิงมาก็ชนะครับ เหมือนกัน แต่ผมเอาหกหกสองตัวตีว่าเพื่อไฟมีคีโบอะไรเงี้ย มันจะได้แบบเหลือ monster ไว้สองตัวนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ชนะง่ายๆนะไม่มีอะไร อ่ะ เราไปดูเล่นจริงเลยดีกว่าครับ ไป มาตอนนี้เราเจอยูยะซาคากิเหมือนกันนะ อ่า skill เดียวกันด้วย ก็ออสไอเหมือนกันนะนะ มา โอ้มือไม่ค่อยดีเลย จะมอบการ์ดไปหนึ่งใบให้จบ turn เก็บไว้ดีกว่า เริ่มก่อนมันมีสี่ใบนะเสียเปรียบ เพนดูลัมมันจะไม่ต้องใช้การ์ดในมือเยอะเกินไป โอ้ยยิงเว้ย เอาไป โอ้ยไอ้นี่ก็ดีนะเนี่ยอืม การเล่นไม่ขึ้นเหรอเพื่อน หึ ไม่ลงมอนเลย เราก็ไม่ขึ้นเหมือนกันแหละ <laughs> เล่นยากกันเด็กนะ สงสัยไม่มีออสไอซี่ใบ เอ้ยสามใบแน่เลย เฮ้ย <laughs> ยิงมายิงกลับวะเอาไปกาแล็กซี่ไซโคน อืม มอบอะไรไว้ไม่รู้ว่ายิงทิ้งก่อน โอ้ยหลุมสอง โอ้ย การ์ดดีนะเนี่ย จบเฉยกัน เรายังไม่ลากรีบเล่น ก็กลัวลงซิลเวอร์คอไปแล้วตายห่า จริงลงไปตีก็ได้นะ อืม ไม่น่าเก็บไปเลย <laughs> นึกมาคิดอีกที มาช่างมันเถอะ เวอร์ชันจัวการ์ด มา อืม ลงซิลเวอร์คอไปตีเลย เฮ้ยเดี๋ยว อ่า ได้เว้ย มา เจอพลังของเกนลิงหน่อยได้โชว์แล้ว การ์ดฟิวชั่น มาเลย เอาตัวนี้กับเอนเทอร์เมดตัวหนึ่ง ไอ้เพอร์ฟอร์มเพล ลงมาได้ อืม ใช้ skill เมื่อลง ยิงไปละร้อย เข้าไปสามร้อย แล้วก็ทำลายมอน ก็เอา life เข้าครึ่งหนึ่ง อ๋อไม่ลงสุสานนี่ว่า เพนดูลัมเข้าเอ็กตาเด็ก มันต้องลงสุสานนะถึงจะยิงได้ใช่ไหม อืม อ๋อ มางั้นก็ช่างเถอะ ตีมั่งเลยนะ ไปเลย ซิลเวอร์คอล โจมตี skill เพิ่มสามร้อย ไปเลยเกตลิงเย้ง ปุ้ง ฮ่าฮ่า ตอนนี้ได้เริ่มก่อน เอ้ยเริ่มหลัง เราได้เริ่มหลังนะ ขอดูบนมือสิ อ่า มีออนไอด้วย อืม ออนไอถ้ามีสามใบจะดีมากเลยนะเนี่ย แต่อย่างที่ผมอย่างที่รู้ผมเปิดไม่ได้ก็ประมาณนี้นะ อืม มาเธอเราละ ก็เธอจั่วการ์ด เอ่อ เชสซี่กับแปดก่อนได้นะ เราเรียกหก เรียกได้ อืม มันมีการหมอบมันน่ารำคาญ ใช้สเกลสี่ กับสเกลแปด เชิญเพนดูลัมลงมา แล้วก็สั่งเลย เทคการ์ดใบนี้มาลง รีมูฟการ์ดได้หนึ่งใบ เฮ้ย เด็กดัง เด็กมังกร นี่ต้องไข่แน่เลย งั้นเราขอจบ turn ก่อน น่าจะรีมูฟ monster ไปเลยนะอย่างนี้ อืม จั่วเราเซต น่าสงสัย turn เราละเขาเล่นจั่วการ์ด มันก็ skill หนึ่งไป คราวนี้ก็เรียก monster ตอนนี้เราโชคดีนะนะ ออกมาครบ อืม เอาตรงไหนดีนะ อืม ออสไอนั่นแหละ ก็ซิว่าคอจากมือ ใช่ไหมนี่ เรียกเกตลิงลงมา สกิลเกตลิง ทำลายมอนไอ้ยิงใบละร้อยก่อน มีการ์ดเชนด้วยนะ อุ้ย เอฟเฟกต์มอนเตอร์เลยผล ตัวไหนเกมคิปเปอร์ แย่เลยเรา ตีเลยแล้วกัน ไข่ปะ ถ้าไข่เราก็ซวยอ่ะ ไม่ใช่ไข่ นี่โดนลอกว่าแล้ว อืม อืมเนี่ยข้อเสียนะ โดนคาดทีไปเลยเกมคิปเปอร์เรา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปเรียกชื่อมันดิ อ่า ชื่ออะไร แกลลิงโกเรา อืม มันไม่ลงมอนนะ แล้วเราก็ชนะแล้ว มีทัพโพ โชคดี ตอนนี้ก็โชคดีนะ อีกฝ่ายไม่เก่งเท่าไหร่ เวลาเรียกจากไอต้าเด็กจะเรียกได้แค่ตัวเดียวนะ เพนดูลัมอ่ะ เพื่อคนไม่รู้ อืม น้ำเฟส ห้ามใช้เวทกับดัก ก็ปิดด้วยออสไอ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ศัตรู ศัตรูไม่ค่อยดีได้ อืม ไป ตอนนี้เราได้เริ่มหลัง แล้วเราก็เจอ deck meta เลยนะ deck ดี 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 อืม deck ที่ตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันเนอะ ถ้าใครเล่นก็น่าจะรู้ดี กลายเป็น deck ขี้โกงมาแล้วตอนนี้ แต่เราได้เริ่มหลังก็โอเคอยู่ ไม่งั้นเรามีโอกาสโดน โอ ที เค ได้ ต้องดูด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามเป็น deck แบบยังไง ต้องเราต้องรอดูก่อน อีกฝ่ายอาจจะเป็นแบบ deck ยังไม่ full ก็ได้เนอะ มาละฟิวชั่นเลย deck ตัวอะไร อืม นั่นแน่เลยมะ ไอตัวที่มัน heal life อะ ที่มันฟื้น life point อะ ใช่ไหม เฮ้ย มีอาร์มาเกดอนแล้วเว้ย ผมว่าน่าจะ โอ้ยโอ้ย เอาตัวบิงมาวะ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในการตีหักลบ monster ป้องกัน แล้วก็เมื่อเข้า standby phase ทำลายเวทกับดักได้ทุกใบ อืม แต่ตอนนี้เราโชคดีนะครับท่าน เพราะเราจะชนะภายใน turn เดียวในตานี้ ลงนี่ไปก่อน ต้องใช้หรอก ตอนนี้โชคดี โจฟิวชั่นพอดีไง มา แกตลิงโก อัพลาก้อนดีดีดี อืม skill ยิง life ใบละร้อย แล้วก็ทำลายมอน เอาครึ่งหนึ่งเข้า life เนี่ยข้อดีของมันแล้วเราก็จบเกมได้เลย แล้วก็เป็นข้อเสียของไอ้นี่นะ ดี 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 เริ่มก่อนก็อย่างนี้แหละครับ ถ้าเราเริ่มหลังเราก็มีโอกาสชนะนะครับ อย่าเพิ่งทอดใจ ขนาด deck วันนี้ยังชนะได้ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ ดู Performapal Gatling Go ก็ประมาณนี้นะ เป็นตัว Gatling ที่ผมคิดว่าดีมากเลยตัวเนี้ย อ่า ก็คงจบการรีวิว deck นี้เพียงแค่นี้นะครับ โดยการ์ดแต่ละใบของ deck นี้ก็หาง่ายๆนะครับ อืม หาง่ายมากเลย ว่าผมใช้แต่เพราะเพราะพวก Performapal เนี่ย มันเป็นการ์ดระดับ rare ส่วนใหญ่นะ อืม ไอตัวนี้เป็นตัวไอตัวนี้จะ เอส อาร์ ตัวนี้จะเป็นการ์ดฟรีนะ ก็ไปหาจากยูยะเลเวลอัพเอา แล้วก็ตัวนี้ต้องหา อันนี้ต้องเปิดกล้องนะครับ ก็อยู่บล็อกล่าสุดตอนนี้นะ อาร์มาเกดอน ตัวนี้ก็อยู่ในอาร์มาเกดอนเหมือนกันครับ อันเดียวกัน ส่วนตัวนี้ที่ผมใช้ตัวแปลกๆตัวนี้ Red Demon เอ้ย Red อ่า Red Eye Demon Lightning อ่าจำผิด อยู่ในบล็อก starter ของ Red Eye นะครับ อืม ใครซื้อ Red Eye ก็น่าจะได้กันแล้วล่ะ ซึ่งผมมีสองใบเพราะผมเติมซื้อมากล่องหนึ่งเนอะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว ยู อาร์ เนอะ อยู่ในบล็อกโฮป ตัวนี้หาตัวอะไรมาแทนๆก็ได้ครับ ที่เป็นทัดมืดนะ ตัวแปลกๆ อ่า ถ้าใครมีออสไอก็ใส่ตัวนี้แทนออสไอได้อยู่แล้วนะ อืม ก็ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็การ์ดฟรีนะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในบล็อกเดียวกัน คืออาร์มาเกดอนป่ะ อืม ใช่ ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็อาร์มาเกดอนนะ อ่า ไอตัวนี้ติดมาใบหนึ่ง ก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อยู่ในออสไอนะ แล้วก็ Fusion แล้วก็ Trap Hole ที่ผมเคยแนะนำไปหลายรอบแล้วที่ใน Vision of Ice กับ Selection Box สองนะ Extra Deck อันนี้ก็บล็อกล่าสุดนะ Rune Eye แล้วก็ตัวสำคัญของ deck นี้ก็คือ Gatling Go ไม่อามากูและอามาโก <laughs> ใช้ใน Armageddon นะอ่าไปหาได้ระดับแรง ส่วนสามใบนี้เป็นการ์ดเหลือนะใส่อะไรก็ได้ผมยังไม่ได้ใช้เลยพวกนี้อืมอยู่ใน Exit อันนี้ก็อยู่ในอะไรวะ Photon นี่คุ้มหน่อยนะซื้ออันนี้ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน skill ผมใช้เป็น Tuning of the Heat เอ้ย Up the Heat นะ อ่าใครจะเปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วแต่ อ่าว่า Turning เนี่ยว่ะอ่านผิดมาตลอดเลยเว้ย อ่าข้อดีของ deck นี้ก็คือ การ์ดทุกใบมันใช้ง่ายหมดเลยครับเอ้ยหาง่ายเนอะอ่าใช้งบน้อยเนอะ ไม่ต้องใช้ออสไอ ยู อาร์ มีแค่สามใบเอง เออคือตัวนี้สองใบซึ่งมาจากการ์ดฟรีอันนี้เปิดกล้องได้อืม เอส อาร์ นี่ก็จากแถว deck starter แล้วก็บล็อก Armageddon หมดเลยการ์ดฟรีตัวนี้การ์ดฟรีฮะ มันมีแค่ Trap Hole ใบหนึ่งที่อาจจะแปลกแปลกแนวไปหน่อยเพราะอยู่บล็อกนี้เก่าเลยอืมแต่หาการ์ดกับดักใบอื่นมาแทนได้ใครไม่มีอะไรก็ใส่แทนได้ ส่วนข้อเสียก็คงเป็น deck นี้จะ ก็ตามสไตล์พวก Performapal นะไม่มีการ์ดยิงเวทกับดักฝ่ายตรงข้ามเลยอืมถ้าอีกฝ่ายใช้การ์ดกับดักแรงๆมาเราเสียเปรียบได้แบบเราเจอ Trap Hole ส่วนเงี้ยเราก็สู้ไม่ค่อยได้ครับ อ่า เราต้องรออนาคตผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวละครมีการ์ดแบบที่ ทำลายเวทกับดักอะไรพวกนี้เปล่านะจำไม่ค่อยได้แล้ว deck นะ แต่ deck ละครสร้างมาเจอ deck เกี่ยวกับ buff พลังให้เพื่อนนะที่ถ้าผมสังเกตมา มันชอบเป็น combo เล่นเกี่ยวกับ monster อืมประมาณนี้แหละ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ก็ทำลายมอนเนอะอันนี้ก็เพิ่มพลังให้ตัวเองอืม ก็คงไม่มีแล้วละถ้าใครมีอะไร combo แปลกๆแบบนี้ก็สามารถบอกได้นะ <laughs> มีใครมี combo แปลกๆไหม อ่าก็ตัวลงก็ไม่มีแล้ววันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้ว